Day and night and moment, keeping me in the moment.
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผมชาวีและช่อง Cosmic Chawii นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Jack Sparrow เย้ไม่ใช่นะครับ นี่คือ Edward Second V นะครับ เป็นอ่า อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่คู่กับ เบนจามินเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเขาชื่อว่า Edward นะครับ มาจากเบสกันดั้ม อ่า Victory Gundam นะครับผมอ่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีผม dreadlock แบบนี้เหมือนเหมือนเหมือนแจ็คสเปโร่จริงๆนะอ่ะลองดูดินะครับ นี่คือแจ็คสเปโร่เลยนะครับ แต่ว่าเขาใช้ไม่ได้เพราะว่าแจ็คสเปโร่เป็นลิขสิทธิ์ดิสนีย์นะครับ มันแค่เหมือนนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ชื่อตัวละครพวกนี้เขาก็อ้างอิงมาจาก ประวัติศาสตร์พงศาวดารหรือว่าตำนานอะไรพวกนี้นะครับ เออ นะ ก็หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ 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 สวยเลยทีเดียวนะครับ นี่มีดาบ ดาบใหญ่ๆอยู่หนึ่งอันแบบนี้นะ แล้วก็มีปืนอยู่ที่หัวไหล่นะครับ แล้วก็มีแว่นส่องทางไกลด้วย เออ นะครับ มา เรามาดูกัน ตัวนี้นะครับมีแผงอยู่ประมาณหกแผงนะ เรามาเริ่มที่แผงสีแดงกันก่อนนะครับ แผงสีแดงจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ เป็นตัวเท้าแล้วก็หน้าแล้วก็ผ้า ผ้าพันคอต่างๆนะครับ นี่ ต่อมาเริ่มที่แผงโครงในหรือว่า ตัวร่างกายเขานะ นี่ก็คือขา มือนะครับ แล้วก็หลัง เอวนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแผงที่ใช้ร่วมกันทุกตัวเลยนะครับ มาต่อมาที่แผงใส ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแว่นแว่นแว่นขยายนะครับ แว่นขยาย กับตัวหน้าอกนะ ก็มันจะเหมือนกับตัวเบนจามินที่ตัวหน้าอกเขาใช้แผงใสนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแผงใสเหมือนกันนะ มาต่อที่ แผงสีดำนี่ก็คือผมอะนะ ผมมันก็จะเป็นแบบ dreadlock เป็นแบบ Predator นิดนึงนะครับ เออ แล้วก็มี ปืนใหญ่ใช่ไหมอันเนี้ย มันชื่อว่าเมกาไลอานะครับ นี่ มาดูอันต่อมานะครับ นี่ก็คือ แผง สีขาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หัวกับไหล่ ขานะครับ แล้วก็มีดาบด้วยอยู่ตรงนี้ ดาบสวยนะครับ ผมชอบดีไซน์อาวุธของซีรีส์นี้นะ ผมว่าดีไซน์มันสวยดีแล้วก็ดูมีจินตนาการนะครับ มาดูต่อไปแผงดี แผงดีเป็นสีทองนะ จะเป็นสีทองโทนเดียวกับตัวเบนจามินเลยนะครับ ก็จะเป็นทองตุ่นๆ ทองดำๆหมองๆนะครับ เออ แต่ก็พวกสีทองส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องประดับชั้นนอกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันตอนหลังประกอบเสร็จแล้วว่าสีทองตัวนี้มันโดดเด่นแค่ไหนเนาะ มาต่อมาดูสติกเกอร์นะครับผม สติกเกอร์ก็ ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ ไม่เยอะไม่น้อย แต่เหมือนจะเยอะกว่าตัวที่แล้วนะครับ เรื่องของใบต่อนะครับผมด้านหน้าสวยเลยทีเดียวนะ ชอบมากเลยนะครับเป็นตัว artwork แบบนี้นะเรามาดู ข้างในกันนะครับข้างในเนี่ยก็แน่นอนครับว่าด้วยความที่เป็น เอส ดี เนี่ย เหมือนกับทุกตัวเลยนะครับว่าต่อไม่ยากเลยนะครับจบในหน้าเดียวนี่แบบนี้นะครับ ยำซ้ายยำขวาแล้วก็มารวมกันนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีการ์ตูนให้ดูนะครับแบบนี้ อืม และนี่ก็คือเอ็ดเวิร์ดนะครับนี่ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ โดยรวมเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตที่ detail หน้ากล่องหรือ detail จาก artwork เนี่ยเราจะรู้เลยว่า มันมีอะไรที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่อ่าเห็นชัดๆตรงนี้เลยคือสีกระโปรงนะครับสีดาบเนาะเพราะว่าดาบเนี่ยขาวล้วนเลยแต่ว่า ตัวตัวอย่างเนี่ยเขาจะเป็นดำทองนะ นี่นะครับอันนี้ก็คือ ภาพจากตัวอย่างที่เขาทำให้เราดูนะนะครับ อย่างตัวเข็มขัดเองที่เป็นสีแดงนะครับตรงนี้เขาก็จะใช้สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์แปะ ก็จะเห็นแค่ตรงนี้นั่นแหละนะครับก็จะมีแค่ตรงนี้นะแล้วก็ ผ้าคาดผมนะครับตรงนี้สีแดง แต่บนหัวก็ไม่มี ไม่มี detail อย่างอื่นเลยนะครับที่เกี่ยวกับผ้านะ เพราะว่าไม่ได้มีการแยกสีมาให้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในตัวอย่างเนี้ยเขาก็จะเป็นขีดแดงๆที่ผมนะครับตรงนี้ มีขีดแดงๆที่ผมนะ ก็ ถ้าโดยรวมเนี่ยถ้าดูแบบไม่ไม่ไม่ดูภาพเปรียบเทียบนะมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาภาพมาเปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันต่างกันเยอะมากนะตัวนี้ผมเห็นปัญหาหลักๆอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งนะครับตัวนี้มันมันค่อนข้างมีอะไรที่เป็นแง่งๆเป็นแท่งๆออกมาให้มันแบบ ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้ เราต้องระวังในการต่อนะครับเพราะถ้าเราจับผิดผิดท่าเนี่ยอย่างหัวเนี่ยถ้าเราจับผิดท่าใส่ฝืนยัดเข้าไปเนี่ยตรงเนี้ยตรงผมตรงเนี้ยนะครับมันอาจจะหักได้นะครับไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแง่งขึ้นมาอย่างเงี้ย ข้างหลังก็เป็นไอ้นี่อีกนะครับ ผมก็เลยติดไอ้ตัวนี้ที่หลังนะครับแล้วก็มีตัวนี้นี่ตัวผ้าที่เอวนะครับที่ ออกมาเป็นแท่งๆนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยมันก็ต้องคอยระวังนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกนี่ ขยับได้ด้วยนะครับตรงนี้ต้องคอยระวังนะครับเพราะว่าพวกนี้มันเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจาก ร่างกายของโมนะมันก็จะทำให้เรา ต้องระวังนิดนึงนะครับไอ้นี่ก็เดออกมานะ คือตัวนี้มันเป็นอะไรที่มันโดดเด่ออกมาจากตัวเต็มไปหมดเลยนะครับนี่คือจุดแรกจุดแรกที่ต้องระวังนะ จุดที่สองเหมือนเดิมนะครับก็คือเรื่องสติกเกอร์นะก็มาตรฐานเดียวกันเลยกับตัวที่ผ่านๆมานะครับ อย่างอย่างตัวกล้องนะครับตัวกล้องอันนี้จริงๆแล้วตัวกล้องเนี่ยเป็น part สีน้ำเงินเป็น part ใสนะครับทั้งอันเลยแต่ว่าเราเอาสติกเกอร์มาห่อนะครับตาม คู่มือเขาก็ให้เอาสติกเกอร์ห่อก็ถึงจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาให้เป็นแท่งสีดำ มาทั้งแท่งเลยเหมือนไอตัวปืนใหญ่อันเนี้ย มันจะดีกว่านะ แต่ว่าอันนี้เขาก็เลือกที่จะให้สติกเกอร์มาห่อตัว part ใสนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า มันแปลกๆแล้วก็ตรงหัวไหล่นะครับนี่ตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับเป็นสติกเกอร์ที่ห่อ พื้นที่ที่มันไม่เรียบนะครับปกติแล้วเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยถ้ามันถ้ามันแปะลงบนพื้นเรียบเนี่ยอย่างอย่างตัวไอเนี่ยตัวขนนกตรงตรงไหล่เนี่ยนะครับ มันก็จะดูดีนะจะดูดีดูกลืนนะครับดูไม่ ไม่สะดุดตาแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นหมุด ตรงถ้าในสติกเกอร์เนี่ยมันจะเป็นสีทองทองนี่ใช่ไหมครับ ตัวพื้นผิวมันอาจจะเป็นหมุดนะครับเป็นหมุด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 ออกมาเนี่ยเหมือนกระดุมนะครับโผล่ออกมา แล้วแล้วเขาก็ให้เอาสติกเกอร์แปะทับลงไปซึ่งพื้นผิวมันไม่เรียบมันก็เลยดูหน้า เขาเรียกว่าอะไรมันเตะตานะครับมันเตะตามันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ สติกเกอร์นะครับยังมีแต่ข้างหน้าเหมือนเดิมข้างหลังไม่มีนะครับนี่ ตรงนี้เป็นที่เก็บดาบนะฮะเราเอาดาบมาเก็บได้ อึ๊บอ่ะแบบนี้นะครับเอามาเสียบ แบบนี้ นี่นะแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้คาบเอาไว้นะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็ตัวปืนที่หัวไหล่นะครับสามารถติดได้สองที่ก็คือตรงที่ติดอยู่ตอนนี้นะครับก็คือหันหันปืนออกด้านหน้าแล้วก็ ปึ๊บ อืมเอามาติดไว้แบบนี้ ติดเพื่อให้ปืนมันยกขึ้นบนฟ้า อืม ประมาณนี้ ส่วนตัวกล้องที่หน้าเนี่ย มันจะต้องดึงกระบังหน้าผากออกมาซึ่งค่อนข้างแน่นนะครับ ใครที่ต่อครั้งแรกเนี่ยแนะนำให้หาตัวเจลหล่อลื่นนะ มา ติดที่ เดือยมันก่อนตรงนี้นะครับลงตรงนี้เลย เพราะว่า ถ้าเราจะถอดเข้าถอดออกเนี่ยมันจะมีปัญหาแน่ๆนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะต้องถอดออกมา เพื่อที่จะใส่หรือจะถอดนะครับเนี่ยมันจะเป็นเดือยแบบนี้นะฮะ ติดกับตรงนี้ อันนี้เมื่อกี้ผมใส่ไปแล้วผมก็จะถอดให้ดูแล้วกันอ่ะเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้นะมันจะไม่ได้แบบ ไม่ได้พอดี แบบไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปเหมือนพวกดอยอ่ะอย่างดอยเวลาแบบเราเปลี่ยนหน้าแล้วก็ตรงหน้าผากที่มันเป็นผมอ่ะมันจะถอดใส่ง่ายมากแต่อันนี้มันจะแน่นค่อนข้างแน่นนะครับก็ต้องระวังไว้ด้วย ขาแขนเหมือนตัวอื่นๆครับผมโครงสร้างเดียวกันเลยนะแขนยังยังบอกเหมือนเดิมว่ามีแค่ตัวโนบุนากะที่มี ข้อพับตรงข้อศอกตรงนี้นะ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้ก็เป็นแขนเหมือนเหมือนกับตัวอื่นๆก็คือ ไม่มีจุดขยับที่ตรงข้อศอกนะครับแล้วก็ขาเหมือนกับตัวอื่นๆเลยนะครับขาเหมือนกับตัวอื่นๆเลยก็คือ เป็นขาท่อนบนกับท่อนล่างสามารถงอเข่าได้นะครับแต่ว่า ดูแล้วไม่เป็นสาระสำคัญเท่าไหร่นะครับกับไอตัวเขาพวกนี้เพราะว่ามันก็ติดกระโปรงอยู่ดีแล้วก็ทำให้ action ยากด้วยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับมี มือข้างซ้ายมาให้ ถ้าใครดูตัวที่แล้วนะครับตัวเบนจามินนะครับเราจะเห็นว่ามันมีมือสีดำที่เป็นมือแบบนี้ เป็นข้างขวานะครับหมายความว่ามันจะให้เราซื้อสองกล่องคู่กันนั่นเองนะครับเราถึงจะมีปืนเอ้ยไม่ใช่เราถึงจะมีมือองศาเนี้ยสองข้างนะ ซึ่งตัวเนี้ยให้มาก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรนอกจากจับดาบ ซึ่งจับดาบก็จับท่านี้เหรอ ก็ได้อยู่มั้ง อ่าได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ มันก็จะเป็นองศาแบบอย่างเงี้ย อ่า สังเกตนะนะครับซึ่ง ต้องซื้อสองกล่องเราถึงจะได้แขนทรงนี้สองอันนะครับแล้วก็มาเล่นด้วยกันสลับกันเล่นนะครับ ก็เคลียร์นะครับสำหรับคลิปที่แล้วที่บอกว่าทำไมให้ให้มือแบบนี้มาข้างเดียวนะอันนี้เรามีสองข้างแล้วนะครับสรุปก็คือต้องซื้อสองกล่องคู่กันนั่นเองเออประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับเจออีกหนึ่งจุดสดๆเลยก็คือตัวผมนะครับมันจะสังเกตว่ามันจะขัดกับไอตัวปีกข้างหลังตรงนี้นะครับเวลาหันเนี่ยมันจะติดนี่มันจะติด มันจะติดนะครับมันจะติดซ้ายขวานะมันจะติดมันจะหันได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะ เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ เอ่อ Edward นะครับ Second V นะก็เป็นตัวที่ มอง รวมๆแล้วนะครับดูดีนะครับแต่ว่าถ้ามองแบบเจาะลึกเราก็จะเห็นถึงความไม่เรียบร้อยของ detail ที่เขาให้มานะครับถ้าอยากจะได้สวยกว่านี้ก็เหมือนเดิมครับต้องไปทำเพิ่มเอาเอง พูดเหมือนตัวอื่นๆเลยนะครับเป็นตัวที่มี detail ค่อนข้างดีนะสำหรับตัวนี้นะครับ detail ที่อยู่กับตัวชิ้นงานนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวถ้าเอามายืนคู่กันนะครับกับตัวเบนจามินนี่ แบบนี้ถ้าเอามายืนคู่กันนะครับกับตัวเบนจามินแบบนี้ก็จะดูเข้าเข้าทีมเข้าเข้าทีมเออเข้าทีมเข้าทีมไปในทิศทางเดียวกันมากๆนะครับแล้วก็ดูดีด้วยนะเออนะครับก็ประมาณนี้นะ ดูสวยเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาเอาสองตัวนี้นะครับไปอัพ detail เพิ่มอีก โดยการ เพิ่มสีแต้มไฮไลท์ขึ้นไปอีกตัวละนิดตัวละหน่อยนะครับผมว่าจะดูดีกว่านี้อีกนะ ราคานะครับสองตัวนี้นะรวมกันก็อยู่ประมาณห้าร้อยนะครับสองตัวนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะครับเพราะตอนนี้ก็เพิ่งออกมาไม่นานเนาะได้อาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก็คิดว่าของน่าจะน่าจะมี น่าจะมีให้ซื้ออยู่นะครับไม่น่าจะหมดแหละไวขนาดนั้นนะครับ สำหรับ เอส ดี Edward Second V ตัวเนี้ยก็ทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็น เอส ดี มันก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดมากเนาะถ้าเกิดว่าผม ติมากเกินไปเดี๋ยวคนจะไม่ชอบผมจะหาว่าผมแบบ รังเกียจ เอส ดี อะไรอย่างนี้อีกนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆเห็นในทุกๆมุมนะครับของ เอส ดี นั่นเองนะว่าคุณซื้อไปแล้วนะ คุณจ่ายตังค์แล้วเนี่ยนะครับ คุณประกอบแล้ว สิ่งที่คุณได้รับคืออะไรนะครับ นี่ก็คือ หวังว่าผมจะ สื่อออกมานะครับ ภาพรวมทั้งหมดให้ได้เห็นกันคิดว่าน่าจะชัดพอนะครับสำหรับการตัดสินใจว่าถ้าฉันซื้อแล้วฉันจะได้อะไรนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ทิ้งไว้ที่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมชาวี่ช่อง Cosmic Chawii ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ